ตอนนี้ต้องการยานะคนเนี่ยที่อยู่ที่บ้านหรือที่เป็นเนี่ยบางคนไม่มีอาการแล้วก็กลับไปมีอาการเขาต้องการยามากกว่าต้องการเตียงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องยานพาหนะถ้าไม่มีเนี่ยภาครัฐสมมติว่า ยังไม่มีหาไม่ได้ภาคเอกชนเขายินดีช่วยเหลือเยอะแต่ภาครัฐจัดการให้สิอย่าเพิ่งไปโทษรัฐบาลด้วยต้องช่วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปว่าจะไปด่ากันนะไปก่อนมันจะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นอกจากช่วยกัน
พฤษภาคมที่จะมาถึงเนี่ย เราได้สั่งซื้อไปเพิ่มเติมอีกจำนวน3ล้านเม็ดนะครับจะมียาเข้ามาในเดือน มีไอพฤษภาคมที่จะถึงอีกจำนวน3ล้านเม็ดผมเชื่อว่าเพียงพอแล้วก็จะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็สั่งซื้อเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องจนกว่าเราจะผลิตยาของเราได้เองครับ
หลังจากที่มีการยกระดับขึ้นมานะครับจากพื้นที่สีแดงเป็นสีแดงเข้มมี6จังหวัด นะครับกรุงเทพมหานครเชียงใหม่สมุทรปราการนนทบุรีนะในพื้นที่ข้างเคียงเนี่ย นะก็ดูจากตัวเลขแล้วตอนนี้ก็มีการยกระดับขึ้นมานะครับขอความร่วมมือนะครับที่จะไม่ให้มีการออกจากบ้านในยามค่ำคืนนะครับไม่ให้เดินทางไปไหนในช่วงระหว่างนี้ ซึ่งปรากฏว่าพอมีการประกาศออกมาก็เงียบกริบทั้งกรุงเทพมหานครทั้งต่างจังหวัดในพื้นที่สีแดงทั้งหลายก็กลัวกันหมด ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองรัฐบาลทำมาถูกหรือยังสื่อมวลชนส่วนใหญ่ก็บอกอยากจะให้มีการเคอร์ฟิวมันสะใจดี นะครับ ซึ่งจนถึงขณะนี้นะก็ ทางศบคนะครับทางรัฐบาลก็ยังไม่มีการให้ประกาศเคอร์ฟิวแต่อย่างที่ผมเรียนแล้วก็ไปทำคลิปในพื้นที่ต่างๆให้เห็นนะว่าไม่เคอร์ฟิวมันก็เหมือนเคอร์ฟิวละคนมันแทบจะไม่ขยับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจ นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด -19 สถานการณ์โควิด -19 เป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของน้าค่อมมีการตั้งคำถามว่าน้าค่อม ติดโควิด -19 จากสายพันธุ์อินเดียหรือเปล่า เพราะมีความรุนแรงนะครับเสียชีวิตภายใน7วัน นะครับแล้วจะทำยังไงต่อไปประเทศไทยมันดีขึ้นหรือมันแย่ลง
ซึ่งหลังจากการทำพิธีฌาปนกิจศพนี้เองนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ของครอบครัวของน้าค่อมชวนชื่นนะครับซึ่ง ก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะครับว่าการจากไปของน้าค่อมครั้งนี้นั้น มันรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมไว้อาลัยและร่วมแสดงความเสียใจในการจากไปของน้าค่อมในวันนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะทำการสวดอภิธรรมนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้าค่อม ที่จากไปในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับตอนนี้เวลา 19:07 น.ฌาปนกิจร่างของน้าค่อมชวนชื่นได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมนฤพรจันแก้วผู้สื่อข่าว Vihok ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้ขอให้สุข
ก็คือตอนนี้เราไม่มีรถอันนี้เขาฟังจากข่าวอยู่แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าคนเนี่ยเสียชีวิตรออยู่ที่บ้านรอไปตรวจรู้ว่าตัวเองเป็นก็ไปไม่ได้เอาตายคาบ้านภาพแบบนี้มันแย่กับสังคมไทยพี่คิดว่าพี่ช่วยได้ก็ถึงช่วยแล้วรถตู้โฟล์กเนี่ยมันมีที่กั้นพอดีมันเหมาะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันอีกอย่างก็มีหลายพันคันอยู่ในกรุงเทพด้วยแล้วก็ต่างจังหวัดก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าทางฝั่งราชการหรือฝั่งนั้นน่ะเขาไม่มีเราก็ช่วยได้เอารถไปก่อนทั้งนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทางหน่วยงานเนี่ยต้องยอมรับในไอเดียพวกนี้ที่ว่าทางเอกชนเขาอยากช่วยเหลือไอเดียนี้มีคนตอบรับแล้วก็มีเห็นว่าน้องเองก็ยังบอกว่ามีคนสนใจหลายคนอยากจะช่วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าทางภาครัฐเห็นว่ามันมีคุณค่าก็ยินดีเลยแล้วก็กำหนดที่มาเลยใครจะเอารถไปช่วยก็ขับไปอีกอันหนึ่งนะฮะ รถตู้เนี่ยที่เป็นรถตู้ที่เขาเอาไว้รับนักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวไม่มีเนี่ยคนเหล่านี้เขาไม่มีเงินผ่อนรถภาครัฐทำได้อย่างเดียวก็คือจ้างเขาสิ ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็ให้ตังค์เขาสัก 3,000 5,000 บาทก็ได้แต่ละคันเนี่ยให้เขาทำที่กั้นวันเดียวก็เสร็จมีกระจกมองข้างหลังได้ด้วยแล้วก็กั้นระหว่างผู้โดยสารกับคนขับ ตู้แอร์มันก็แยกอยู่แล้วด้วยมันไม่มีนันติดเชื้อมันช่วยได้เราให้อุปกรณ์ป้องกันตัวเขาให้ชุด PE ให้ thermo scan นะฮะ ให้ตัววัดแล้วก็ให้แอลกอฮอล์ทุกฉีดแล้วก็ทำการล้างรถด้วยสเปรย์ที่มันมีเครื่องมือที่เป็น handheld อยู่แล้วด้วยนะพวกนี้ทำได้หมดเลยทำได้แป๊บเดียวเองถ้าจะคิดจะทำนะถ้ามีรถแบบนี้เราจะมีคนไปถ้าถามว่าจะเอาใครไปดีเราบางทียังไม่คิดนะว่าทุกวันนี้ 80% ของคนที่หายได้เองหรือเข้าไปในโรงพยาบาลสนามแล้วก็หายได้คนเหล่านี้มีภูมิบางทียังไม่ได้ทานยาเลยก็หายได้เองแต่ว่าอยู่ในความควบคุมของทางรัฐอยู่ใช่ไหมฮะคนเหล่านี้นะเขามีจิตอาสานะเขารู้แล้วว่า swab ทำยังไงเขาโดน swab มา 3-4 หนแล้วว่าเขาจะได้ออกมา14 วันเขามีภูมิคุ้มกันในตัวแล้ว ถ้ารัฐเป็นมวยเนี่ยรัฐต้องเอาคนพวกนี้ช่วยเขาขอความช่วยเหลือจากเขาให้เขาเป็นจิตอาสาพี่ว่าเขายินดีที่จะมาช่วยเสร็จแล้วก็ให้เขาทำงานด้วยเลยเป็นรายวันเป็นอะไรก็ว่าไปเลยเขาก็จะไปทำไมไหมไปดูแลคนไข้เขามีความประสบการณ์มากมายก็คือว่าเขาเคยเป็นมาก่อนเขารู้ว่าตัวร้อนเป็นยังไงเป็นไข้เป็นยังไงแล้วค่อยๆทุเลาเป็นยังไงหายเองได้รับยายังไงใช่ไหมฮะเขารู้หมดเลยตอนนี้ต้องการยานะคนเนี่ยที่อยู่ที่บ้านหรือที่เป็นเนี่ยบางคนไม่มีอาการแล้วก็กลับไปมีอาการเขาต้องการยามากกว่าต้องการเตียงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องยานพาหนะถ้าไม่มีเนี่ยภาครัฐสมมติว่า ยังไม่มีหาไม่ได้ภาคเอกชนเขายินดีช่วยเหลือเยอะแต่ภาครัฐจัดการให้สิอย่าเพิ่งไปโทษรัฐบาลด้วยต้องช่วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปว่าจะไปด่ากันนะไปก่อนมันจะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นอกจากช่วยกันอีกอย่างหนึ่งก็คือรัฐมนตรีเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยบางทีเนี่ยใกล้ๆตัวท่านเนี่ยจะมีคนประเภทเดียวก็คือเรียนเก่งตั้งแต่เด็กความเชื่อมั่นแต่ตัวเองอย่างนี้สูงเงี้ยจะไม่มีคนที่คิดบางทีนอกกรอบบ้างคนที่มีตังค์ชั้นบนเนี่ยเขายินดีนะที่อยากจะออกมาช่วยภาครัฐต้องรีบเปิดเขาเปิดรับความช่วยเหลือจากเขามันไม่ใช่จะเงินอย่างเดียวหรอกครับมันเป็นสิ่งของสมองด้วยอย่างตอนนี้ขาดรถเขายินดีให้รถก็รีบจัดสิแล้วก็ในเรื่องของ call center หรือแพลตฟอร์มเนี่ยไป co กับแพลตฟอร์มที่เขามีการ deliver หรือว่าส่งรถส่งอะไรอยู่แล้วอย่าง Grab เกรใช่ไหมฮะอย่างเนี้ยมันนั่งรับโทรศัพท์อยู่ที่ไหนชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนเนี่ยมานั่งก่อกันอยู่เนี่ยโอ้โหมันไม่ไหวลำเค็ญเหลือเกินมีแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ดีๆเยอะแยะอย่าง Line เนี่ยก็ใช้สิครับ ยังมีสารพัดที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วเนี่ยเป็นหมอชนะเป็นไทยชนะอะไรพวกนี้ เอามาปรับแพลตฟอร์มพวกนี้นะแล้วให้คนลงทะเบียนว่าเขาเป็นอะไรเขาวัดอุณหภูมิเขาเองได้ก็พอแล้วแล้วรีบส่งมากดปุ้งก็รู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหน location ไม่ต้องมานั่งโทรนั่งถามกัน มันกลายเป็น manual ไปหมดเลยอันนี้มันถ้าถามผมไม่ไหวอีกอันขั้นหนึ่งเลยต่อไปนะอย่างศิริราชเนี่ย ได้ทำแพลตฟอร์มเอาไว้เรื่อง telemedicine ก็คือ การแพทย์ด้วยโทรคมนาคมโดยใช้ IT มาช่วยเรื่องพวกนี้มันจะ definition ภาษาไทยอะไรก็เหอะว่า คือคุณอยู่นู่นหมออยู่ตรงนี้ติดต่อหากันได้เอามาใช้ให้หมด เขามีอยู่แล้วด้วยนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้หยิบมาใช้ ผมยังงงเลยว่าของดีๆมีอยู่แต่เป็นนั่งรับโทรศัพท์กัน manual แบบนี้ได้ยังไง มันต้องทำแล้วมันมีอยู่แล้วด้วยต้องทำเลยสำคัญที่สุดตอนนี้เขาต้องการยาไม่ใช่ต้องการเตียงหลายคนเตียงเนี่ยเอาไว้ใช้เอาไว้ให้เฉพาะคนที่เขาต้องการหมอตรงๆจริงๆนะถึงเอาเตียงไปไม่ว่าจะเตียงในสนามหรือว่า patient hotel หรือว่าเราเรียกว่าเป็น hospital ก็เหอะแต่คนที่อยู่บ้านได้เนี่ยเขา isolate เขาแยกตัวเองอยู่กับบ้านได้มีหลายห้องเนี่ยต้องรีบไปหาเขาก่อนที่เขาจะติดคนอื่นต้องรีบเอายาไปให้เขาเสร็จแล้วพอเจอตัวเขาเสร็จปุ๊บถ้าดูแล้วก็นี่ก็จับเขามาที่นี่ไม่ใช่ทุกคนแห่ออกจากบ้านหมดถ้าคุณมีเตียงเนี่ยแสนเตียงก็โอเค แต่คุณมีไม่พอต้องมาหาเตียงวันต่อวันเนี่ยเหมือนเช้าชามเย็นชามอ่ะนึกออกไหมวันนี้มีเตียงแล้ว200 100วันที่เกิดขึ้นแล้วไอ้คนวันละ 2,000 2,000 5 วันหมื่นแล้วนี่นะตรวจก้าวหน้าหรือว่าตรวจเชิงรุกยังน้อยอยู่ด้วยถ้าคุณตรวจเชิงรุกอย่างที่คุณบอกว่าคุณสามารถตรวจเชิงรุกได้วันละหมื่นต่างจังหวัดอีกหมื่น 20,000ทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณตรวจ 20,000คุณเจอวันละหมื่น 20,000เปล่าอ่ะถ้าคุณตรวจวันละ 50,000คุณอาจจะเจอ 2-3 หมื่นตอนนี้เลยไม่รู้ว่าคนที่มีเชื้อโควิดแล้วเดินไปเดินมาอยู่ในกรุงเทพต่างจังหวัดจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าไม่แสดงอาการ พอไปอยู่กับคนป่วยหรือคนที่มีโรคประจำตัวก็เสียชีวิต เขาเป็นเบาหวานโทษเขาไม่ได้ถ้าไม่มีโควิดเขาเป็นเบาหวานอยู่จนแก่จน90เขาก็อยู่ตอนนี้มีภูมิแพ้ใครๆก็เป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ตายคุณไปโทษเขาเป็นภูมิแพ้แล้วเขาไม่เสียชีวิตไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยนะเปลี่ยนกฎเกณฑ์บ้างเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยมันทำไม่ได้แบบเดิมก็คือ ไปให้เขาออกมาเนี่ยอย่าให้เขาเคลื่อนที่ต้องไปหาเขาไปหาเขาต้องการอะไรหนึ่งรถสองคน ผมช่วยคิดเรื่องรถแล้วคนก็มีคนที่ไหนอาสาสมัครที่เข้าไป14วันแล้วเขาออกมาเนี่ย สมมุติเข้าไปวันนี้ 2,000 คุณเชื่อไหมคุณมีทหาร 2,000 คนแล้วนะที่ในอีก14วันเขาออกพร้อมที่จะออกไปช่วยคนข้างนอก คุณก็คัดผมครับผมอยากช่วยครับดิฉันค่ะอยากช่วยดิฉันด้วยหลายคนเนี่ยจบพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์มีความรู้ ที่ดี ระหว่าง14วันเทรนเขานิดหนึ่ง ให้เขานิดหนึ่งตรงนี้นะเขาออกไปเนี่ยนะถึงเขาสามารถไปช่วยคนในหมู่บ้านคนในซอยในต่อเขาเลยได้หมดเลย ซึ่งสิ่งนี้น่าจะต้องทำมากคนมันมีอยู่แต่คุณต้องใช้ให้เป็นถ้าถามตอนนี้นะคนครับที่เคยออกไปและกำลังอยู่เนี่ยในโรงพยาบาลสนามทั้งหมดเนี่ยใครอยากจะมาช่วยมากผมว่านะถ้าคุณได้คน100คนคุณสบายแล้วถ้าคุณได้200คุณสบายขึ้นถ้าคุณได้คนพันคนที่จะอาสามาช่วยนะคุณเบาแรงหมอพยาบาลกับบุคลากรทางการแพทย์ได้เยอะมากจริงๆเนี่ยคนไทยก็เก่งแต่อยู่ที่ว่าถ้าได้ข้อมูลได้สิ่งที่ดีแล้วนำไปช่วยผู้นำไม่จำเป็นต้องเก่งแต่ผู้นำจะต้องฟัง ผมคิดอย่างหนึ่งก็คือคนไทยเนี่ยใจกุศลยินดีอยากจะช่วยเยอะแยะแล้วคนที่อยู่ในชั้นบนเพื่อนๆผมหลายๆคนที่พวกเรารู้จักเนี่ยเขายินดีที่จะช่วยหมดเลยภาครัฐขอให้เปิดใจรับเขาเท่านั้นเองครับมีที่ไหนแล้วคนอยากช่วยแล้วไปปิดประตูไม่ให้เขาช่วยอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือผู้นำเนี่ยนะต้องหาคนที่คิดอะไรเนี่ยนอก out of the box หรือนอกกรอบบ้างไปช่วยแต่จิตใจผมคิดว่าทุกคนเนี่ยจิตใจตอนนี้ที่ทำเพื่อประเทศเนี่ยทั้งระดับผู้บริหารทุกคนหวังดีอยู่แล้วแต่ว่าผลมันออกมาแบบนี้ก็ต้องหนึ่งต้องยอมรับสองต้องแก้ไข อย่าไปดื้ออย่าไปคิดแล้วก็อย่าไปโทษประชาชนสำคัญที่สุด เราเนี่ยเรากล้าด่าตรงๆกูไม่แคร์เนี่ยกูจะไปแคร์ทำไมใช่ไหมประเทศกับประเทศของเราลูกผมก็ต้องโตอยู่ที่ประเทศนี้ด้วย
สำหรับข้อเท็จจริงเรื่องจำนวนยาฟาวิพิลาเวียที่ เราใช้รักษาโรคโควิด -19 ในปัจจุบันนะครับ ยาจำนวน 2 ล้านเม็ดเนี่ยเพิ่งเข้ามาถึงประเทศไทยเมื่อ คืนวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับปัจจุบันก็มีการ จำหน่ายจ่ายแจกไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนไปเรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันยังเหลือคงคลังอยู่ประมาณ 1,500,000 เม็ดเศษๆนะครับเพราะนั้น จากเรทการใช้ปัจจุบัน อยู่ที่วันละประมาณ 40,000 ถึง 50,000 เม็ดนะครับตาม ข้อบ่งชี้ใหม่ที่จะให้ยาเร็วขึ้นและจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นเราก็มีการเตรียมการที่ชัดเจนนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าในเดือนพฤษภาคมที่จะมาถึงเนี่ย เราได้สั่งซื้อไปเพิ่มเติมอีกจำนวน3 ล้านเม็ดนะครับจะมียาเข้ามาในเดือน มีไอพฤษภาคมที่จะถึงอีกจำนวน3 ล้านเม็ดผมเชื่อว่าเพียงพอแล้วก็จะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็สั่งซื้อเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องจนกว่าเราจะผลิตยาของเราได้เองครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นว่าน้าค่อมเนี่ยตอน ไปโรงพยาบาลหลังจากติดเชื้อโควิด -19 เพราะว่าติดมาจาก ผู้ดารานักร้องนักแสดงด้วยกันนะฮะซึ่งไปถ่ายรายการก็น่าจะติดมาจากบอลซึ่งเจอคนแรกจากนั้นก็ไปเจอ ทาง ตลก อีก 2-3 คนคราวนี้ก็มาน้าค่อมเสร็จก็ไม่ค่อยไหวไปก็ให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายในรายการ โหนกระแสของกรรชัย นะครับต่อมาน้าค่อมก็เสียชีวิตในระยะเวลา7วัน ที่ผ่านมาดราม่าของน้าค่อมหลังจากที่ ลูกสาวกับลูกเขยออกมาเรียกร้องขอให้ น้าค่อมไปรักษายังโรงพยาบาลดีๆก็ปรากฏว่ามีคนออกมาต่อต้านบอกว่าใช้เด็กเส้นถือว่าเป็นดารา ตอนนี้น้าค่อมเสียชีวิตแล้ว นะครับคนที่มาแสดงความคิดเห็นมาต่อต้านเรื่องน้าค่อมไปโรงพยาบาลตอนนี้ นะครับมีความรับผิดชอบอย่างไรบ้างก็คงเป็นสำนึกนะผมว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาต้องคิดแล้วล่ะ นะฮะเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมวิบัติเกิดขึ้นนะครับ มีนักร้องแต่งเพลงเพื่อให้กำลังใจ แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ นะครับพวกที่อ้างเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยก็เกิดตรรกะวิบัติขึ้นมานะครับไปทำการโจมตีเขาว่าไปให้กำลังใจแพทย์ แผนแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทำไมไม่เขียนเพลงโจมตีรัฐบาล บ้าไปกันใหญ่แล้ว นะครับความวิกฤตกำลังเกิดขึ้น นะครับในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้ถูกตั้งคำถามว่าสายพันธุ์ที่ระบาดตอนนี้มันสายพันธุ์อะไรกันแน่ประเทศไทยดีขึ้นหรือยังเป็นสายพันธุ์อินเดียหรือเปล่าสถานการณ์โดยรวมของรัฐบาลนั้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ในเรื่องการควบคุมสถานการณ์โควิด -19 หลังจากฝ่ายค้านออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีต้องลาออกและบอกว่าต้องได้มืออาชีพเข้ามาทำการบริหารประเทศตกลงมันยังไงกันแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับตอนนี้ สายพันธุ์ที่ติดที่น้าค่อมจนถึงขณะนี้หมอยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าเป็นสายพันธุ์ของอินเดีย นะครับทำไมคนเชื่อว่าเป็นสายพันธุ์ของอินเดียนะครับเพราะว่าเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักในอินเดียมีคนติดเชื้อกว่า 3.8 แสนคนนะครับแต่อันที่จริงแล้วอินเดียมีคนตายประมาณ 300,000 คนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนักกว่าอินเดียนะครับมีคนตายมากกว่า 500,000 คนเข้าไปแล้วตอนนี้อันดับหนึ่งที่มีคนติดเชื้อรายวัน 3.8 แสนคนคืออินเดียรองลงมาคือบราซิลและสหรัฐอเมริกา สายพันธุ์ที่ติดที่ไทยนะครับที่เกิดการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆเป็นกลุ่มก้อนเกิดจากที่สถานบริการในทองหล่อระบาดมาที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสายพันธุ์ที่มาจากอังกฤษนะครับผ่านมาทางเขมรนะจากนั้นเข้ามาติดยังประเทศไทยเพราะมีการไปเล่นบอลที่เขมรแล้วก็กลับมาติดสถานบริการในประเทศไทย เกิดการแพร่ระบาดจำนวนมากรัฐมนตรีอย่างน้อย2คน เข้าไปเกี่ยวข้องและถูกกล่าวหาว่านำเชื้อมาแพร่ระบาดแก่ประชาชนและรัฐมนตรีก็ติดโควิด -19 ด้วยก็เป็นประเด็นทางไวรัลมาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้ศบคยังคงยืนยันว่าสายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยเป็นสายพันธุ์ที่มาจากอังกฤษนะครับไม่ได้เป็นสายพันธุ์ที่มาจากอินเดียแต่อย่างใด แต่สายพันธุ์ที่มาจากอินเดียตอนนี้เกิดการแพร่ระบาดไปแล้วอย่างน้อย 17 ประเทศ หนึ่งในนั้นคือฝรั่งเศส ประเทศที่เป็น democracy หรือประชาธิปไตยที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 มากกว่า 50,000 คน สำหรับฝรั่งเศสนะครับมาตรการล็อกดาวน์ยังคงเป็นมาตรการหลักๆที่ฝรั่งเศสนำหลักคิดนั้นไปใช้นะซึ่งเป็นหลักคิดของประเทศไทยซึ่งองค์การอนามัยโลก นะครับบอกว่านะได้ทำประชาสัมพันธ์นะแล้วก็ได้ทำคลิปวิดีโอและได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการให้นำหลักคิดของประเทศไทย ไปแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกซึ่งทั่วโลกต่างใช้หลักคิดของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์วิกฤต นะครับสำหรับสถานการณ์โดยรวมหลังจากที่มีการยกระดับขึ้นมานะครับจากพื้นที่สีแดงเป็นสีแดงเข้มมี 6 จังหวัด นะครับกรุงเทพมหานครเชียงใหม่สมุทรปราการนนทบุรีนะในพื้นที่ข้างเคียงเนี่ย นะก็ ดูจากตัวเลขแล้วตอนนี้ก็มีการยกระดับขึ้นมานะครับขอความร่วมมือนะครับที่จะไม่ให้มีการออกจากบ้านในยามค่ำคืนนะครับไม่ให้เดินทางไปไหนในช่วงระหว่างนี้ ซึ่งปรากฏว่าพอมีการประกาศออกมาก็เงียบกริบทั้งกรุงเทพมหานครทั้งต่างจังหวัดในพื้นที่สีแดงทั้งหลายก็กลัวกันหมดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองรัฐบาลทำมาถูกหรือยังสื่อมวลชนส่วนใหญ่ก็บอกอยากจะให้มีการเคอร์ฟิวมันสะใจดี นะครับ ซึ่งจนถึงขณะนี้นะก็ ทางสบคนะครับทางรัฐบาลก็ยังไม่มีการให้ประกาศเคอร์ฟิวแต่อย่างที่ผมเรียนแล้วก็ไปทำคลิปในพื้นที่ต่างๆให้เห็นนะว่าไม่เคอร์ฟิวมันก็เหมือนเคอร์ฟิวละคนมันแทบจะไม่ขยับละเพราะทุกคนกลัว ยิ่งการเสียชีวิตของน้าค่อมเนี่ยนะครับทำให้เห็นชัดเลย นะครับคนยิ่งกลัว ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ขณะทำคลิปเนี่ยลดลงมาเหลือ 1,800 ก่อนหน้านั้น 2,800 แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะฮะแล้วแต่มีคนตายเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น7วันเสียชีวิตน้าค่อมเสียชีวิตเพราะอะไร น้าค่อมเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าเขามีอาการป่วยแทรกซ้อนนะครับอยู่แล้วนะเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไม่ว่าปัญหาเรื่องของทางเดินหายใจเรื่องของโรคอ้วนเขามีปัญหานี้อยู่แล้วพอ นะครับเป็นโควิด -19 ขึ้นมา7วันจบเลยนะโรคนี้หนักกว่าโรคเอดส์ซิฟิลิส นะครับอีกหลายโรคนะครับคนที่มีร่างกายแข็งแรงก็จะสามารถอยู่ได้ใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงโดยเฉพาะมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจเนี่ย นะฮะก็จะไปก่อนเพื่อนเลยทีเดียว นะครับโดยภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์รัฐบาลทำมาถูกแล้วอันนี้ผมก็เรียนให้หุ้นส่วนทราบว่าสถานการณ์ดีขึ้นถึงแม้ว่าฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ มีการเคลื่อนไหวหลังจากที่ทักษิณออกมาเคลื่อนไหว นะครับขอเป็นคนกลางขอผูกสัมพันธ์รัฐบาลปฏิเสธปุ๊บก็ปลุกคนขึ้นมาร่วมกันขับไล่อ้างว่าสถานการณ์วิกฤตแต่ตอนนี้สถานการณ์กลับมาดีขึ้น เป็นระยะระยะระยะนะครับ ซึ่งตอนนี้สงสารน้าค่อมนะฮะการตายด้วยโควิด -19 เนี่ยพระไม่ได้สวดเลย นะครับก็ต้องรีบเผาทันทีซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะประเทศไทยเกิดขึ้นในอินเดียฝรั่งเศสก็หนักหลายๆประเทศกำลังหนักอยู่นะไม่ใช่เบานะ เรายังอยู่ในช่วง ที่โอเคดีขึ้นฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับและยังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันนี้อย่าลืมนะฮะเรายังคงล็อกดาวน์ปิดประเทศ คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้านะครับคนนอกเข้ามาได้เฉพาะเป็นคนไทย ตอนนี้ที่อินเดียไทยก็ไปทำการนำเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็นำเครื่องทางการแพทย์ไปทำการช่วยเหลืออินเดีย ขณะเดียวกันก็ไปรับคนไทย3คนที่อยู่ในอินเดียกลับประเทศสหรัฐอเมริกาก็ขนประชากรของตนเองกลับประเทศทันทีเพราะว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 ในอินเดียกำลังหนักและไม่มีท่าทีว่าจะเอาอยู่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ด้วยสายพระเนตรที่กว้างไกลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงคาดการณ์ว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 จะอยู่ในประเทศไทยไปอีกระยะหนึ่ง ความห่วงใยที่พระองค์มีต่อพสกนิกรชาวไทย ที่จะได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานทรัพย์ในการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลหลายแห่งทั่วประเทศ อาทิ พระราชทานทรัพย์ 100 ล้านบาท สมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาโรงพยาบาลศิริราช 2,407 ล้านบาท ให้แก่โรงพยาบาลเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ 345 ล้านบาท ให้แก่เรือนจำและโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำเพื่อจัดซื้อเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ พระราชทานโรงพยาบาล ห้องตรวจหาเชื้อให้แก่โรงพยาบาล 20 แห่ง อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้กับ 123 โรงพยาบาลเพื่อรับมือสถานการณ์โควิด -19 ประกอบด้วย เครื่องช่วยหายใจ 200 เครื่อง เครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพ 28 ชุด เครื่องเอ็กซเรย์ดิจิตัล 1 เครื่อง เครื่องกำจัดเชื้อโรคและฟอกอากาศบริสุทธิ์ 20 เครื่อง เครื่องช่วยกดหน้าอกเพื่อฟื้นคืนชีพ 5 เครื่อง เครื่องมือช่วยใส่ท่อช่วยหายใจ 5 ชุด กล้องส่องทางเดินหลอดลมแบบเคลื่อนที่ 1 ชุด โคมไฟผ่าตัดใหญ่โคมคู่ 1 ชุด เครื่องสกัดสารพันธุกรรมอัตโนมัติ 2 เครื่อง ชุดกันไวรัส PAPR 4 ชุด เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว 50 เครื่อง หน้ากากอนามัย 2 ล้านชิ้น เฟสชิลด์ 50,000 ชิ้น ชุด PPE 700,000 ชุด พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย 20 คัน รถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน 8 คัน และรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิตัลเคลื่อนที่ 2 คัน ด้วยความห่วงใยและน้ำพระราชฤทัยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทรงมีพระเมตตาต่อปวงชนชาวไทย ให้ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไป
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพร่พราวปรากฏอยู่ในไมตรีเห็นความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ก็ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอ
และฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จำเอาไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน
จำไว้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจอ